สวัสดีทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพร iceland Channel ค่ะ วันนี้จะเดินมาช็อปโปแลนด์นะคะ ช็อปโปแลนด์ แดดออกแล้วก็แดดออกตอนเย็นนะเนี่ย แดดออกตอนเย็นค่ะ ช่วงนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็นในประเทศไอซ์แลนด์ เดี๋ยวก็จะเข้าไปแล้วนะคะ ช็อป โปแลนด์ ขายทุกอย่างนะคะขายทุกอย่าง ตามไปดูเลยนะคะ นี่อากาศดีจะเดินดูสาวเบน
เช้านางสารนางสาร
เดินกับหมาน่ะนี่
มันเห็น มันเห็นยายตูนไปไทยเว้ยมันไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน มันกลัวทิ้งมัน
นี่โรงเรียนนะคะโรงเรียนเด็ก
โรงเรียนเด็กน้อย
โรงเรียนตกมีแดดออกก็สดชื่นเลยเนี่ย
โอ้ยฝนตกเมื่อวานทั้งวัน
ทั้งวันฝนตก วันนี้ดีหน่อย
วัน วันวันเสาร์พี่ขึ้นไปเขาไอ้นี่กันเขาเอเชียนู่นน่ะ
โอ้
เดินพากันเดิน
วันเสาร์ไปวัด
ใช่ไหม
อืม
พากันไปเดินแล้วเขาพอดีเขามีไอ้นี่เขาวิ่งมาราธอนโอ้ยคนนั้นมันล้มนางสารว่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันมันลงเนินเนาะ
ถ่ายต้นไม้ต้นไม้ให้ดู
ทางมันชันเนาะ
เดินเดิน กำลังเดินออก ไปร้าน อาหารนะคะ เดินกับหมาเนี่ย จูงหมาเดิน คนจูงหมาเนี่ยงามงามเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย ไอซ์แลนด์นะคะไอซ์แลนด์ค่ะ
โน่นต้นไม้ดอกไม้สวยๆถ่ายให้เขาดู
ประเทศไอซ์แลนด์
เดี๋ยวไปไทย
ค่ะถ่ายดอกไม้ให้สวยถ่ายดอกไม้ให้ดูนะคะ สวยๆงามๆเขากำลังปลูกใหม่นะเนี่ย ของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้เดิน พาพี่ก็เดินไปกินแฮมเบอร์เกอร์ เจอดอกไม้สวยเลยถ่ายให้ดูค่ะ ดอกไม้
ร้านนั้นอ่ะมันเอาหมาเข้าไปได้
ต้น
แล้วมันปิดที่ลืมไปว่ามันปิดวันจันทร์ทุกวันจันทร์
โอ้
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
แดดดีไงวันนี้มันแดดดีตอนเย็นสี่โมงเย็นเนี่ย
มันไม่หนาว
มันชอบเลยเนี่ยเนี่ยโน่ ไม่หนาวแต่ใส่เสื้อหนาเลยเนาะ
ฉันไม่ใส่เสื้อไหมพรมมาข้างในตัว ทางนี้สิลูก
พามาเดินเล่นนะคะ
หมดออมไปนี่
ต้นไม้ต้นไม้
ออมไปนี่ออมไปข้างสนามบอล
ตรงนี้มีสนามบอลด้วยนะคะ เป็นนักฟุตบอล ของไอซ์แลนด์ เขามาซ้อมเล่น โอ้ยต้นไม้ใหญ่เบ้อเร่อเลย ต้นใหญ่มากเลยเนี่ยนะคะโอ้โห
นี่สระน้ำ
ข้างนอกข้างนอกไม่ได้ไปข้างในสระน้ำนะเนี่ย
เดินอยู่ข้างนอก นี่ออกนี้เลยข้างไอ้ไอ้
น้ำยากเขาใช้เดินเหรอ
ให้เดินให้เดินไป ออกตรง
หนุนมีสไลเดอร์สระน้ำของเมืองนอกนะคะเนี่ย
มา
สไลเดอร์ ชอบหรือเปล่าคะสไลเดอร์ ต้นไม้
นี่ไม่ได้มาสองปีแล้วจ้ะเนี่ย
โอ้